มอร์เฟียส ดี ดูเวล เป็นพนักงานกำจัดขยะใน บริษัทอัมเบลล่านะครับ พนักงาน กำจัดขยะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขามา
Raccoon City,
กวาดพื้นมาเก็บขยะอะไรแบบนั้นนะครับเป็นคน
Midwestern town in the United States, was destroyed when a substance
กำจัดศพที่ทดลองล้มเหลวของอัมเบลล่าครับ นะ
leaked throughout the town.
เขามีหน้าที่นั้นครับ แล้วมีวันหนึ่งครับนึกคึกอะไร
However,
ไม่รู้
Umbrella, the corporation developing the virus,
ขโมยทีไวรัสไป แล้วก็มีลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งครับ
refused to abort the project.
หักหลังครับหักหลังมอร์เฟียสเนี่ย แหละครับ
Once again,
นะเขียนรายงานไป
threat of biological terror was thrust upon the world.
สู่ บริษัทอัมเบลล่า ว่าเจ้านายของตัวเองครับมอร์เฟียสอ่ะ ขโมยทีไวรัสไปแล้วไม่อยู่แล้วอ่ะ
A large amount of T-virus was stolen three days ago when a terrorist group hit an Umbrella lab in France.
ประมาณนั้น แหละครับ มอร์เฟียส รู้ รู้ว่า
Yesterday,
เอ่ออัมเบลล่ารู้แล้ว
one of Umbrella's cruisers was hijacked
รู้แล้วว่ากูขโมยทีไวรัสไปก็
and contaminated with the same
วางแผนครับขึ้นเรือของสเปนเซอร์ครับโอ้โห โอ้นึกว่า lag เชี่ยเกมแม่งทำให้ slow นั่นเองนะครับเรือนี้มีชื่อว่า The Spencer Rain ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ขอดูก่อน อืมเดี๋ยวนะ อันนี้พระเอกที่เราจะเล่นเป็นชื่อบลูสนะครับผมเล่นเป็นบลูสนะครับเจ้าหน้าที่ ยู เอส Stratcom นะครับเป็นหน่วยต่อต้าน
Why you American spies choose to be such ugly guns
อัมเบลล่านะครับผมเนี่ยมอร์เฟียสก็คือคนนี้แหละหน้าหล่อไหมเป็นไง
is still a mystery to me.
นะครับ อยู่บนเรือ The Spencer Lane นะถูกแล้วนะครับ
Morpheus.
ขึ้นมายึดเรือนี้ครับของเดอะของของสเปนเซอร์นะครับที่เป็นเจ้าของอัมเบลล่าสูงสุดอยู่ตอนนี้นะเอาโดนสั่งทิ้งปืนแล้วเว้ยขึ้นมายึดครับนะ แล้วก็คนในเรือเนี่ยน่าจะ ตายกันหมดแล้วแล้วก็ติดเชื้อไวรัสเข้าไปด้วยเลยครับ
Think that cheap balloon you're wearing is going to your head.
อันว่ามอร์ เฟียสเอ้ยไม่ใช่มอร์เฟียสบลูสของเราเนี่ย
What do you plan to do with the T-virus?
I'm afraid that's all the playtime we have for today.
จะ ทำยังไงต่อดีตอนนี้โดนเอาปืน จ่อหน้าแล้ว น่าสงสารจังเลย
Die.
อ้าวหูย
Now.
จะยิงแล้ว ว้าว ปากสวยจังอ่ะ หย่อนระเบิดมาแล้วครับสาวคนนั้นครับ กลิ้ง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 บูสเห็นเฮ้ยระเบิด งานเข้าแล้ว มอร์เฟียส งานเข้าระเบิดตูม ปืนกูปืนกู มอร์เฟียสครับโดนระเบิดไปเต็มๆครับผมถึงกับล้มเลยทีเดียวบรูซตอนนี้โอ้โห อยู่ดีๆก็มีคนหย่อนระเบิดลงมาไม่ปรึกษากูสักคำไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคำ เออ อือหือที่ไหนเนี่ย เฮ้ยไฟตก เช็ดเป็ด แล้วทำไมบรรยากาศถึงแลดูน่ากลัวแบบนี้และไอ้เส้นๆนี่คืออะไร ทำไมมีเส้นๆด้วยวะ เส้นๆนี่คืออะไรวะ ฮะ What the hell นั่นว่าเส้นๆอะไรไม่รู้ช่างมันครับเล่นต่อดีกว่าครับ อือหือ บรรยากาศนี่แบบว่าใช้ได้เลยเนี่ย ตรงนี้ล็อกวะเข้าไม่ได้ สังเดี๋ยวขอสำรวจก่อนเฮ้ยตรงนี้มีกระสุน เยี่ยมไหนเราดู item ได้ปะโอ้ยกระสุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมียาหนึ่งขวด เก็บได้แค่หกช่องนะครับ item ในกระเป๋าเรา อืมอืม แถวนี้มีไฟล์อะไรให้อ่านไหม อยากรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ฮะ โอ้ประตูนี้เข้าได้นะครับทำไมบรรยากาศมันดูสยองสยองอย่างวะ ต้องการคีย์การ์ดประตูมันล็อก อืม เข้าห้องไหนดีเข้าห้องแรกดีกว่า ห้องนี้เข้าได้วะเข้าได้ บรรยากาศแบบ น่ากลัวน่ากลัววะ เฮ้ยห้องนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปเข้าห้องนี้ก่อน ตอนนี้เริ่มหวั่นๆเลยครับ เริ่มหวั่นๆเลยครับมันจะคือบรรยากาศมันน่ากลัวมากนะ ประตูเข้าได้ด้วย ตรงนี้มีกระสุนใช่ไหมโหกระสุน drop อย่างเยอะ เดี๋ยวขอเช็ค item ก่อนครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ โหกระสุนห้าช่องแล้ว เอามาทำอะไรนักหนาเนี่ย แถวนี้ไม่มีอะไรนะครับ กลับออกไปดีกว่าครับ เริ่ม มันเริ่มน่ากลัวน่ากลัวแล้วตอนนี้ใจสั่นไปหมดแล้วครับเหงื่อออกเหงื่อออกเต็มมือเลยครับ ยังไม่มีอะไรโผล่มาแถวนี้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เชี่ยมีคนตายด้วย ประตูนี้เข้าได้ครับ อุ้ย เฮีย ศพผูกคอตาย เฮ้ย แผนที่เยี่ยม เฮ้ยกุญแจ วิ เสียงอะไรอ่ะ กุญแจห้องนั้นแน่เลย อีเฮีย เฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วอย่าเข้ามาไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่หลบไปโอ้ยบูทสู้มันบูทบูทสู้มันบูทบูทบูทอย่าอย่าอย่ายอมมันนี่ต้องยิงหัวอย่างงี้เข้าใจว่าบูทต้องยิงหัวแบบนี้ โอ้ยเติมกระสุนไงเนี่ย โอเคกระสุนสิบห้านัดแล้วมั้ง เราไปทางไหนโอ้ยวิซอมบี้ลุกเยี่ยมจะลุกว่าหาพ่อมึงไม่ไม่ไม่ยิงหัวดิครับ ยิงหัว อย่าเข้ามาไปแหละวู้ โอ้ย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 ยิงไม่โดน โอ้ยครับบังคับจอยยากบังคับจอยยาก โอเค โอ้เมื่อกี้ยิงหัวไม่โดนเลยครับใช้อนาล็อกครับเล่นจอยไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย จะมีซอมบี้ไหมเนี่ยโอ้โหเฮียซอมบี้ มาไงวะ โอ้โหเฮียซอมบี้โอ้ยข้างหลังไม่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 ใจเย็นใจเย็นพี่พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ เออ headshot เช็คดีเช็คดีมีอะไร drop ปะ เอ๊ะสวัสดีคุณตำรวจคุณตำรวจหน้าตาน่ารักจุงเบยเบยพ่อง แล้วเราจะไปไหนต่อเดียวเนี่ยเอามีสามประตูให้เลือกประตูนี้ประตูด้านหลังเราแล้วก็ ประตู นี้แล้วก็ประตูนี้ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า เข้าประตูต่อไปเลยนะครับ ห้องโถงครับ เป็นห้องโถงกลางหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะเปล่า ถ้าเจอที่ save ต่อไปนี้ผมหยุด cast แล้ว ค่อยเล่นต่ออีกทีทีหลังนะครับอืมอ๋อ รู้สึกว่าประตูนั้นถ้าเกิดเข้าประตูไหนมันก็โผล่มาเหมือนกันแหละครับนี่ครับนี่เห็นไหมนี่เห็นปะนี่ เราจะไปไหนกันต่อดีอะครับเข้าประตูบนเลยดีไหมอ้อมไปฝั่งนู้นดีปะเอ้ยจริงๆมันดูแผนที่ได้นะเว้ย นี่ไง ตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไรวะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น สอง เอฟ ป่ะวะ สอง เอฟ สอง เอฟ ป่ะไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นชั้นอะไรสักอย่างอะครับฉันรักเธอทุย อันว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเราเข้าประตูต่อไปดีกว่าครับ โอ้โหเฮียนอนตายเต็มไปหมดเลยเข้าประตูแรกก่อน บรรยากาศเริ่มน่ากลัว นี่อะไรอ่ะ คีย์การ์ด ยี่สิบโอ้โห โอ้โหโอ้โหออกนี่ครับอยู่ไหมครับโอ้ยข้างนอกสโอ้ยเราไม่ตื่นเต็มเลยไม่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  โอ้ยประตูประตูล็อกเฮียอะไรตอนนี้ไม่ไม่ โอ้ยซอมบี้เต็มเลยไม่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 วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วอ้า ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว เก็บคีย์การ์ดทีซอมบี้ลุกเต็มเลยเหี้ยโอ้โหโอ้โห มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย full moon party เหรอไม่กูไม่ได้อยากปาร์ตี้กับพวกมึงเลยกูหนีก่อนแล้วกูหนีก่อนแล้วไปไหนดีไปไหนดีต้องใช้คีย์การ์ดกับอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจไม่อาจจะรู้ได้ไม่อาจจะรู้ได้อันว่าเข้าไปโอ้โหเข้าไม่ได้อีกวันประเภทนี้ไม่นะซอมบี้มาแล้ว เข้าไม่ได้อีก no no ประตูไหนเนี่ย ไม่มีฟงไม่มีไฟล์ปริศนงปริศนาอะไรให้อ่านเลยเหรอประตูล็อกอีกแล้วบานนี้ก็ล็อกใช่ไหมบานนี้ก็ล็อกใช่ไหมล็อกอีกเด กูว่าแล้ว แล้วกูจะต้องเผชิญกับอะไรข้างบนน่ะเฮ้ยตรงนี้มี green herb ว่ะ green herb เยี่ยม เฮ้ยเรามีประตูหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้านี่ใช่ ขึ้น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 ประตูด้านขวายังไม่ได้ไปนี่ใช่ ไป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 อุ้ยซอมบี้มาข้างหลังแล้วเปิดเปิดโอเคเปิดเรียบร้อยข้างในมีซอมบี้อีกแน่เลยชัวร์ๆพันล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อดิ อ๋อไม่มีเหรอเหี้ย ห้องนี้ก็เข้าได้นี่ อุ้ยเหี้ยห้องเดิมนี่หว่าแม่งเชื่อมกันกูว่าแล้วเหี้ยคุ้นๆอุ้ยข้างนอกออกมาก็เจอซอมบี้ไม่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  โถ่เอ๋ยประตูแม่งล็อกอะ โอ้โหซอมบี้อะไรวะ เก่าใช่ไหมเก่าใช่ไหมเก่าใช่ไหม เก่าใช่ปะเอาปะเอาปะเอาปะ เอาปะเอาเอาปะเฮ้ยอะไร drop อะ เยสกระสุนเยี่ยม เข้าไปข้างในไปสู้กับพวกแม่งดีกว่าจะเอาก็เข้ามา จะเอาก็เข้ามา หลบไป หลบไป หลบไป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 โอ้กระสุนมีร้อยกว่านัดอย่าไปกลัวเลยนะนะนี่ไงเชื่องช้านักเชื่องช้านักกดอะไรเติมกระสุนวะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม อ๋อ อาร์ สอง อาร์ สอง กดเติมกระสุน เคลียร์พื้นที่นี้ก่อนครับซอมบี้เขาหน้าเป็นไงเป็นไงเอาอีกวะอุ้ยอ่ะอุ้ยไม่ไม่น่าเดินเข้าไปหาแม่งเลยอุ้ยเจ็บเจ็บปะบูทบูทยังสบายดีไหมโอ้ยเคอเคอร์ชั่นแล้วคูชั่นแล้ว อืม on the floor แต่นั่นนะแป๊บนึงนะ เราต้องหาก่อนครับว่าคีย์นัทคีย์การ์ดอันนี้ใช้เปิดประตูอะไรนะครับ ซอมบี้พวกนี้ต้องยิงหัวนะครับ เออเดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะเลอะไร on the floor อะไรเนี่ยฮะ เอ่อ item item Gus key card Gus room key card found in the วี ไอ พี room ก็เจอใน วี ไอ พี room แต่ว่าจะเอาไปใช้กับประตูอะไรล่ะจ๊ะ ผมก็ไม่รู้ เอ้ย ตรงนี้มีไฟล์อะไรสักอย่าง document อืม fax from Paris branch อืม today three มีทีไวรัสสามอย่าง ตัวอย่างทีไวรัส stolen from this Paris lab อะไรวะ ขออ่านแป๊บเพื่อจะเข้าใจ ทั้งนั้นที่อ่านไม่ออกหรอกครับ ฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาเป็นงั้นอ่ะ อืม เหมือนกับว่าจะมีคนส่งไวรัส ตัวอย่างเชื้อไวรัสสามแบบอะไรมาที่นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ ประเด็นคือใช้คีย์การ์ดที่ไหนวะ ไม่มีที่ใช้คีย์การ์ดแล้วเนี่ย หรือว่าเราจะย้อนกลับไปที่เดิมโอ้โหซอมบี้เต็มเลยเหี้ยอุ้ยมาไง อุ้ยมาไง เพราะอะไร ไปแล้วไปแล้วหลบหน่อยหลบหน่อยพี่ชาย มันอนาล็อกใช้ยากครับ ต้องเข้าใจครับ เติมกระสุนก่อน เชี่ยยิงไม่โดนหัวอีก คือถ้าเกิดว่ามึงมึงเปลี่ยนให้มาเวลาแบบคุมเป้าอย่างเงี้ยใช้อนาล็อกด้านซ้ายอ่ะจะไม่ว่าเลยนี่มันอนาล็อกมืออนาล็อกขวานะครับ ต้องใช้นิ้วโป้งนะครับไอ้เหี้ยแม่งลุกขึ้นมาไม่ตายเหรอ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 ยิงหัวอีก เป็นการใช้กระสุนที่เปลืองมากครับ แล้วว่าเราไปต่อเดี๋ยวครับ ลงไปข้างล่างครับ ย้อนกลับไปทางเดิมกัน ผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าประตูไหนเราต้องย้อนกลับไปที่เดิมเลยกลับไปที่ที่ที่เราแบบไอเนี่ยที่ที่เรามาครั้งแรกเลยอ่ะ มันต้องใช้ คีย์การ์ดแน่เลย กลับไปกลับไปกลับไป เจอซอมบี้เหรอวะ เจอวะ มุนนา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 นี่ไงจริงด้วย คีย์การ์ดเยี่ยม เข้าประตูถัดไปนั่นเอง อ้าวอะไรอ่ะจอดับทำไมจอดับอย่าผวนนะครับอย่าผวนอย่าผวน
Five billion dollars.
ห้าล้านเหรอ คุยอะไรกันวะ ขออ่านกันขออ่านอ่านหนังสือกัน อืมมันไม่ใช่หนังสือบทสรุปนะครับหนังสือบอกแค่เนื้อเรื่องเฉยๆครับ โอ้โหแม่สาวสวยอุ้ยโทรศัพท์กูพังเลย ไอ้เชี่ยเดี๋ยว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 
Wait, wait, you saved me earlier. Your Chinese Security Bureau, huh? Looks like we're in the same business.
เฮ้ยแต่สวยนะผู้หญิงคนนี้ อ๋อเมื่อกี้บูธก็ คุยนะครับ มอร์เฟียสเนี่ยเพิ่งจะขู่มาถึงรัฐบาลครับว่าถ้าเขาไม่ได้เงินจำนวน ห้าพัน ล้านโอ้ ห้าพัน ล้านเหรียญภายในเวลาเที่ยงคืนของวันรุ่งขึ้นเนี่
You already know my name.
ย เขาจะยิง missile ที่ บรรจุ เชื้อทีไวรัสไปยังเมืองสำคัญต่างๆของสหรัฐอเมริกาและจีนทันทีครับ
I'm obsessed with blackmailing both.
นะ หลังจากนั้นบูสก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งเจอเมื่อคู่นี้ครับเธอเป็นสายลับมีชื่อว่า ยังไม่บอกเดี๋ยวบอกตาม cutscene
What's your name?
ชื่ออะไรจ๊ะหืมจับกดซะด้วย
Cooperation is too much to ask for on our first date.
ดูเหมือนว่าเจอจะเป็นสายลับเหมือนกันนะครับคนเนี้ย
Might I suggest we simply stay out of each other's way?
cutscene อาจ จะแหลกๆหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย
Feng Ling,
ฝงเหล ง
that's my name.
นั่นคือชื่อของฉันฟงลิง
And I don't.
อีลิงอีลิงอีฝง
If you really want to try,
อีฝูงลิง อีฝูงลิงครับมันชื่อว่าฝูงลิงครับโอ้ใจดีทิ้งปืนที่กูด้วยขอบใจมากนะจ๊ะ
Fasty.
เจอกันอีฝูงลิง บูธก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจีนนะครับส่งตัวมานะครับแต่ว่าเธอก็ขอแยกตัวก่อน นะ เราก็ต้องหาที่ save กันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่ได้ตัดฉากไม่ได้ไม่ได้ตัดคลิปแน่เลย อันว่าเรามาดูแผนที่กันก่อนดีกว่าครับตอนนี้เราน่าจะอยู่เอ่อ hall หลัก hall กลางนะครับ ประเด็นคืออยู่ชั้นอะไร ชั้นสามไม่ใช่ชั้นสามน่าจะอยู่บนสุดของเรือ อืมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตอนนี้แผนที่ช่วยอะไรได้หรือเปล่า ประตูล็อกอีกแล้ว ที่ save อยู่ไหนอ่ะต้องการที่ save อย่างรุนแรงอย่างด่วนเลยตอนนี้แล้วเราจะไปไหนกันต่อดี เช็คทีละประตูเลยดีไหมประตูนี้ก็ล็อกประตูนั้นก็ล็อก ประตูเนี้ย ประตูนี้ก็ล็อกล็อกแม่งทุกประตูเลย มีทางเดียวครับตอนนี้ครับ ลงบันไดครับ สำรวจทีละห้องเลยครับ อืมอืมอืม นี่คือชั้นอะไรเนี่ย ต้องดูก่อนครับว่าเราอยู่ชั้นอะไร ชั้นสามครับ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนครับ แมปครับ ชั้นสาม เฮ้ย สาม third ไอ้นี่ มันไม่ใช่ชั้น F ดิ เอาว่าเราเราเข้าประตูแรกของบันไดก่อนนี่ครับ แล้วเราก็จะวนขาขวาไปเรื่อยๆนะครับ ประตูแรกเข้าไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยว ตรงนี้มีประตูไปต่อ มีกระสุนด้วย อืม ตรงนี้คืออะไร แผงไฟฟ้า อ๋อ อยู่ชั้น สอง F ตอนนี้เราอยู่ชั้น สอง F ครับผม อะไรเนี่ย use gas key card อ๋อ ใช้ gas key ปลดล็อกประตู ปลดล็อกประตูของชั้นไหนอะ ของชั้นสอง วี ไอ พี room อ๋อ วี ไอ พี การ์ด วี ไอ พี room ก็หายไปแล้วครับ อืม เราจะกลับขึ้นไปชั้นสองกันครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าเราจะปลดล็อกประตูได้นะ เท่าที่ดูดูเมื่อกี้นะครับ เพราะว่านี้เราอยู่ตัน third ใช่ป่ะ ชั้นอันนี้เป็น อันนี้ชั้นอะไร ชั้น ชั้นอันนี้ second ป่ะ สอง F น่าจะประมาณนั้นแหละครับ อ่ะ เข้าประตูแรกกันดีกว่าครับ ข้างในมีซอมบี้ไหมเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอ้โหเหี้ย น่ากลัวเชีย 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 น่ากลัวเชียว อุ้ยเหี้ยมาไง อุ้ยเหี้ย เป็นตำรวจแล้วอย่าทำให้ประชาชนตกใจดิครับไอ้เหี้ยซอมบี้ลุกอีก no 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 โอ้ยโอ้ยบูธเวนบูธเวนตอนนี้เป็นไง เอ้ยไม่ใช่บูธเวนดิ บูธอะไรสักอย่าง มันชื่อบูธครับ อืม อืมอืมอืม ต้องเล็งหัวครับ เล็งหัวจังหวะนี้ต้องเล็งหัว เล็งหัว มาไหมมาไหมไปไปไป ต้องเล็งที่หัวลีออนสอนไว้ โอ้ยลีออนสอนไว้ให้เล็งที่หัว โอ้ยผมเจ็บแล้วเนี่ย ผมเจ็บหนักแล้วเนี่ยเอ้ยยังยังยังเป็นสีเหลืองอยู่ ลีออนสอนไว้ให้เล็งที่หัวนี่บอกแล้วลีออนสอนไว้ลีออนเชื่อได้ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันก็มีถังไอ้เชี่ยนี่ให้ยิงนี่หว่าแล้วทำไมกูไม่ยิงวะกูเป็นว่าไปยิงซอมบี้ไหมวะเนี่ย โอ้แถวนี้ก็น่ากลัวพอสมควรนะครับ เข้าห้องหนึ่งสองศูนย์หนึ่งก่อนเลยดีกว่าครับ เฮ้ยมีกระสุนให้เก็บเย็ดเด้ เพราะอะไร นี่มีไฟล์ให้อ่านไหม ไม่มี เฮ้ย ตรงนี้มีสมุนไพร Green herb yeah bitch อืมอืมอืมในตู้มีอะไรปะในตู้สำรวจได้ปะไม่ได้ครับ ไปต่อเดี๋ยว เฮ้ย ในห้องน้ำอุ้ยเหี้ย จะผูกคอตายหาพ่อมึง มีจดหมายลาตายด้วยเหรอ This will be my final report on Morpheus นี่เป็นจดหมายสุดท้ายที่รายงานของเอ่อ Morpheus เมื่อสำหรับเมื่ออะไรวะ แปลไม่ออกครับ ฝากคนอื่นแปลด้วยครับ อ่านไปก็เท่านั้น อ่านไปผมก็ไม่รู้เรื่อง เชี่ยมึงจะผูกคอตายทำไมเนี่ย โอ้ชีวิตนี่ยาวไกลนะเพื่อน ถ้าเกิดนายอดทนมากกว่านี้นายอาจจะได้ร่วมทางกับเรานะ แต่ก็สายไปนะพวกนะ ตรงนี้แม่งล็อกมาซ่า ไปต่อดีกว่าครับ เพราะอะไร เฮ้ย ประตูสองศูนย์ห้าแม่งล็อก ต้องจำทางไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมหลงทางในเรือเฮ้ย green herb item กูเต็มยังเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาไหมมาไหมไปลีออนลีออนสอนไว้ลีออนสอนไว้ให้ยิงหัว ไม่ตายด้วยอ่ะไม่ตายด้วยนี่ไงเข้า headshot เอื้อ headshot โอ้โห อุ้ยไอเชี่ยไม่ตายเหรอวะมาไงวะไอเชี่ยมึงไม่ตายเหรอตายยากตายเย็นมากเลยตายยากตายเย็นมากไงเออ เข้าไปข้างในดีกว่าครับ อือหือ ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย อุ้ย ปืนเก็บเสียงเยี่ยม เยี่ยมเลย ใช้เลยครับปืนเก็บเสียงบรรจุได้แปดนัดเองวะ กระสุนก็เก็บได้แค่นิดหนึ่งนะครับ magazine หนึ่งมีแค่แปดนัดนะครับและดูเหมือนว่าจะใช้กระสุนของอ่าจริงด้วยใช้กระสุนของไอ้นี่ครับ ใช้กระสุนของเอ่อ handgun ปกตินะครับ โอ้ยโอ้โหไอสัตว์พ่อมึงตายสะดุ้งแม่ มึงเป็นอะไรของมึงตำรวจมึงนี่หลายรอบแล้วชอบหลอกประชาชนโอ้โอ้โอ้ยกูโดนกัดแล้วโอ้ย โอ้เจ็บแล้วครับขอใช้ green herb แป๊บไอ้เชี่ยมทำให้กูตกใจ ทำให้กูตกใจเหรอตกใจตกใจเหรอตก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  ตกอุ้ย ว่ากูพ้นแล้วนะ ปืนนี้ไม่แรงเลยอะ ไม่แรงเลยครับใช้ปืนปกติเดี๋ยวครับ มันเก็บเสียงก็จริงแต่ว่ามันน่าจะลด damage ลงด้วยแหละครับนะ เชี่ยมันชอบทำให้ประชาชนตกใจเหรอไม่ดีนะรู้ป่ะ เข้าประตูแรกได้แล้วครับมีผีปะเนี่ย เฮ้ยมีเพลงแบบนี้มีเพลงแบบนี้ห้อง save จริงด้วยวู้ได้ save แล้วได้ save แล้วได้ save แล้วดีใจจังเว้ยโอ้โหกระสุนเต็มเลยโอ้โหกระสุนเต็มเลยโอ้โหเยี่ยมจริงโอ้โหเยี่ยมจริงๆกระสุนเต็มแล้วโถเฮียโห กระสุนแม่งเป็นลังเลยอ่ะดูเด้ เทพอ่ะ อันว่า อ้าวไอ้เหี้ยกูจะเก็บไอ้นี่กูจะ save save ดีกว่าครับนี่ save แรกเลยครับ อยู่ชั้น สอง เอฟ เนี่ยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ